หลักสูตรปัญหาและเฉลยในชั้นจุลอภิธรรมิกะตรีและโทใช้ร่วมกันนะครับสองชั้น รจนาโดยพระสัทธรรมโชติกะธรรมจาริยะ จัดพิมพ์โดยมูลนิธิสัทธรรมโชติกะ หลักสูตรปัญหาเฉลยนะครับ จะอ่านชั้นจุลอภิธรรมิกะโท รจนาโดยพระธรรมสัทธรรมโชติกะธรรมจาริยะ คำนำหนังสือหลักสูตรปัญหาเฉลยในชั้นจุลอภิธรรมิกะตรีและชั้นจุลอภิธรรมิกะโทที่รจนาโดยพระสัทธรรมโชติกะธรรมจาริยะ เพื่อให้ครูอาจารย์และนักศึกษาจะได้มีแนวทางในการเรียนการสอนในอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ตำราเรียนผู้ศึกษาที่มีความมั่นใจในความเจริญในทางอภิธรรมแล้ว จะต้องมีการท่องและจดจำตามแบบเรียนในชั้นจุลอภิธรรมิกะทั้งสองชั้น เมื่อมีความรู้ดีแล้วจึงนำหลักสูตรและปัญหาเฉลยเล่มนี้มาเป็นแนวทางที่จะออกข้อสอบ เพื่อวัดผลในการศึกษาเล่าเรียนต่อไป อภิธรรมโชติกะวิทยาลัยใคร่ขอเสนอแนะนักศึกษาก่อนที่จะอ่านปัญหาและคำตอบขอให้ทุกท่านอ่านคำชี้แจง วิธีการสอนและการเรียนของท่านอาจารย์ผู้รจนา เพราะท่านเสนอการเรียนการสอนอย่างมีหลักการ ท่านนักศึกษาทำตามท่านจะทำให้เรามีความเจริญในการศึกษาเล่าเรียนยิ่งขึ้น การพิมพ์หนังสือเล่มนี้เป็นการพิมพ์จากต้นฉบับเดิมทุกประการ เว้นแต่ปัญหาที่ไม่สมบูรณ์ และตัวอักษรควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ควรจะมีการเปลี่ยนตามยุคสมัยยุคตามปัจจุบัน เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาเล่าเรียน แต่ถึงอย่างไรก็ตามศัพท์ที่เป็นหลักธรรมของทางพระพุทธศาสนาบางศัพท์ เราไม่สามารถเขียนตามพจนานุกรมได้ จึงคงไว้ตามเดิม ถึงอย่างไรก็ตามอาจจะมีข้อบกพร่องในการพิสูจน์อักษรและหลักธรรมเมื่อท่านอภิธรรมาจารย์ได้พบ กรุณาแนะนำเพื่อจะได้ปรับปรุงในโอกาสต่อไป อภิธรรมโชติกะวิทยาลัย วาจนุคะคณะยูปเทสะคำชี้แจงวิธีการสอนและการเรียน อารัมภบท นิปุเนสุตตะเวเสยะ วิจินิตวา สุตตัตถิโกภัตตัง อุคคลิยังปะกังภาชเนปิตถาภเว แปลความว่า ผู้ประสงค์จะให้ตนได้มีความรู้เป็นบัณฑิตควรพิจารณาโดยรอบคอบถี่ถ้วน และพึงแสวงหาวิชาสั่งสมความรู้ในสำนักอาจารย์ที่มีปัญญาแหลม สุขุมรอบคอบ ที่สามารถจะถ่ายทอด วิชาความรู้ให้เป็นอย่างดี มีครุวนาประดุจข้าวที่อยู่ในหม้อสุกก็ดี แม้ตักใส่จานก็จะเป็นข้าวที่สุกดีเช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ในหม้อสุกไม่ดี เคาะใส่จานก็สุกไม่ดี คงเป็นข้าวดิบอยู่นั่นเอง มาในนีติปกรณ์ นิติคาถานี้เป็นคาถาชี้แจงที่แนะนำผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้ ให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร และได้รับประโยชน์จากการศึกษาเป็นอย่างดี เหมือนหนึ่งการทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้แสดงชี้ทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา นำมหาชนที่สนใจในการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ซึ่งยังดำเนินทางผิดอยู่ โดยเอียงซ้ายจัดอัตตกิลมถานุโยคะ เอียงไปทางขวาจัดกามสุขัลลิกานุโยคะ ให้ถึงซึ่งฝั่งแห่งความพ้นทุกข์ โดยชี้แนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องคืออริยมรรคมีองค์8ประการข้อนี้ฉันใด นิติคาถานี้ก็มีประโยชน์แก่ผู้แสวงหาความรู้ เพื่อประสงค์จะให้ได้รับผลโดยถูกต้องดียิ่งขึ้นดี ยิ่ง ก็พึงยึดหลักการศึกษาที่มีกฎเกณฑ์และวิธีการอันถูกต้อง เพื่อความบรรลุผลแห่งการศึกษาโดยสมบูรณ์ฉันนั้น สำหรับคำอธิบายในคาถานี้มีใจความว่าข้าวที่สุกก็ดีแล้ว ซึ่งอยู่ในหม้อนั้นเปรียบเสมือนบัณฑิตผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่จะชี้แจงอบรมให้แก่ผู้ที่มาทำการศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจและตั้งตนในแนวทางปฏิบัติที่ชอบ ผู้ที่เป็นนักศึกษาเปรียบเสมือนผู้ที่บริโภคข้าวนั้น ข้าวที่สุกดีแล้วไม่ทำให้ผู้บริโภคได้รับอันตรายตรงข้ามกับข้าวที่ดิบ ย่อมอันทำอันตรายแก่เราผู้บริโภคให้เกิดการท้องเสีย ข้อนี้มีอุปมาฉันใด บุคคลที่เป็นครูอาจารย์แม้มีความรู้แตกฉานดีจริงแล้ว เวลาที่ชี้แจงแนะนำ ก็จะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และถูกต้องแก่ผู้ที่มาทำการศึกษา เมื่อผู้ศึกษานำไปปฏิบัติก็ไม่เกิดโทษได้รับอันตรายแต่อย่างใด ประดุจดังว่าข้าวที่สุกดีแล้วอยู่ในหม้อ เมื่อคดออกมาใส่จานก็เป็นข้าวสุกและบริโภคแล้วก็ไม่ทำให้ท้องเสียฉันนั้น อันนี้คือรูปภาพของพระธรรมโชติกะ ธรรมจริยะนะครับ พระบูรพาจารย์แห่งอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผู้ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิสัทธรรมโชติกะ ข้าวที่ยังดิบอยู่ย่อมเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค แม้ครูอาจารย์ก็มีนัยเช่นเดียวกัน ถ้าครูยังไม่มีความรู้ไม่สุขุมรอบคอบดีพอ ก็เสมือนยังมีข้าวดิบที่อยู่ในหม้อ เมื่อคดออกมาใส่จานคือในขณะชี้แจงแก่ผู้ศึกษา ก็จะชี้แจงผิดๆถูกๆ ประดุจข้าวดิบทำให้ผู้นำไปบริโภคเกิดโทษอันตราย ซึ่งเสมือนกับบริโภคข้าวที่ดิบๆสุกๆแล้วเกิดท้องเสีย ผู้ที่ได้รับการสอนที่ผิดๆและมีการศึกษาไม่ดีไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่ดีผู้นั้นชื่อว่ามีความรู้ยังดิบอยู่ เมื่อถึงคราวเป็นผู้อาจารย์ก็จะถ่ายทอดความรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ดี ยังเป็นความรู้ที่ดิบอัตโนมัติอยู่นั้นแก่ผู้ที่มาศึกษาด้วย ก็จะทำให้เกิดโทษอันตรายทั้งตนและผู้ที่มาศึกษาติดต่อกันไปเป็นแถว โทษและอันตรายที่เกิดจากการได้รับการสอนปริยัติที่ผิดๆและไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่ดีนั้น เมื่อได้นำไปปฏิบัติก็จะเอาดีเอาถูกไม่ได้เมื่อปฏิบัติไม่ถูกแล้วปฏิเวธอย่างแท้จริงก็ไม่ปรากฏก็ปรากฏไม่ได้เช่นกัน จะมีได้ก็แต่เพียงปฏิเวธเทียม ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันดังกล่าวมานี้ ก็เพราะเนื่องมาจากการศึกษาที่ไม่ดีที่ยังดิบอยู่เป็นสาเหตุนั่นเอง ด้วยเหตุดังกล่าวมาแล้วนี้ จึงแสดงวาจานุคคหานะยูปเทสะเพื่อประโยชน์แก่ครูอาจารย์และนักศึกษาดังต่อไปนี้ การสอนมีสองอย่างคือ 1. การสอนที่ทำให้ผู้ศึกษาได้รับประโยชน์มากและเสียเวลาน้อยประการหนึ่ง 2. การสอนที่ทำให้ผู้ศึกษาได้รับประโยชน์น้อยและเสียเวลามากประการหนึ่ง ในสองประการนี้ ถ้าครูผู้สอนมีความเข้าใจดีในวิธีหลักการสอนแล้ว ย่อมทำให้นักศึกษาได้มีการคิดนึกพิจารณา และมีการกล่าววาจาที่เกี่ยวกับการตั้งปัญหา การเฉลยปัญหาคำอธิบายต่างๆ ตลอดจนการฝึกหัดท่องจำพร้อมกันไปในเวลาเดียวกันนั่นเอง ฉะนั้นนักศึกษาที่ได้รับการศึกษาจากครูบาอาจารย์ดังกล่าวแล้วนี้ ย่อมได้ประโยชน์มากและเสียเวลาน้อย ถ้าครูผู้สอนไม่มีความเข้าใจดีในวิธีหลักการสอนแล้ว การสอนนั้นคล้ายๆจะเป็นการสอนที่หากำไรจากนักศึกษา หมายความว่าในขณะนั้นนักศึกษามีเพียงแต่ทำหน้าที่ฟังเฉยๆเท่านั้น ไม่มีโอกาสที่จะได้คิดนึกพิจารณาและกล่าววาจาที่เกี่ยวกับการตั้งปัญหา การเฉลยปัญหา แสดงคำอธิบายต่างๆ ตลอดจนการฝึกหัดท่องจำก็ไม่มี การงานต่างๆดังกล่าวแล้วนี้ ครูผู้สอนเก็บนำเอามากล่าว และคิดนึกพิจารณาแต่ฝ่ายเดียวเป็นไปในทำนองปาฐกถา หรือแสดงธรรมเทศนาไปหมดสิ้น โดยไม่มีความรู้สึกตัวแต่อย่างใด เช่นนี้แหละจึงกล่าวว่าครูผู้สอนชอบหากำไรจากนักศึกษา เมื่อว่ากันตามความเป็นจริงถึงวิธีการสอนตามแบบนี้ ครูผู้สอนเท่านั้นที่จะได้รับประโยชน์มาก ฝ่ายนักศึกษานั้นได้รับประโยชน์น้อย ฉะนั้นนักศึกษาที่ได้รับการสอนจากครูดังกล่าวแล้วนี้ ย่อมได้รับประโยชน์น้อยและเสียเวลามาก แม้ว่าจะทำการศึกษาเป็นเวลานานหลายเดือนหลายปีก็ตามที แต่หาได้รับความรู้ความเข้าใจให้ถูกต้องอันใดให้ถูกต้องและแจ่มแจ้งได้ไม่ แต่นักศึกษานั้นย่อมพอใจในการสอนตามในนี้เป็นส่วนมาก ทั้งนี้ย่อมเป็นไปตามธรรมดาแก่ผู้ที่ยังไม่มีการศึกษาพอนั่นเอง และหากจะตั้งคำถามขึ้นว่าวิธีการสอนทั้งสองประการนี้จะชอบประการใด จากไหนก็คงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบประการที่หนึ่ง แต่ก็หารู้ถึงจุดของการเรียนไม่ เพียงแต่อยากได้ความรู้อย่างเดียว ไม่อยากคิดนึกพิจารณาถึงข้อความต่างๆ และไม่อยากกล่าววาจาที่เกี่ยวกับหลักของการเรียนตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ถ้าหากจะชอบกล่าววาจาขึ้นมาบ้าง ก็ชอบกล่าววาจาที่นอกออกไปจากหลักวิชาที่ตนกำลังเรียนอยู่ โดยเหตุนี้เมื่อได้พบกับครูผู้สอนที่เข้าใจดีในหลักการสอน ก็เกิดการเบื่อหน่ายต่อการสอนนั้นๆ แล้วมองหาครูผู้ทำการสอนแบบหากำไร โดยทำนองปาฐกถาหรือธรรมเทศนาต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้ข้อปฏิบัติในด้านการศึกษากับความประสงค์นั้นก็ไม่ตรงกัน ฉะนั้นจึงขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้ปฏิบัติการงานในขณะเวลาเรียนให้ตรงกับความประสงค์ของตนที่ได้มุ่งหมายไว้แล้ว ส่วนครูผู้สอนก็จงพยายามเว้นการสอนชนิดแบบหากำไรจากนักศึกษาเสีย แล้วคิดหาหนทางที่จะให้นักศึกษาทั้งหลายได้มีโอกาสกระทำกิจกรรมต่างๆ สลับกันไป รวม 7 ข้อคือ 1. อ่านหลักสูตร 2. จดจำคำอธิบายตามหลักสูตร 3. นึกคิดพิจารณาข้อความตามหลักสูตรนั้นๆ 4. การตอบคำถามของครู 5. ถามข้อสงสัยต่างๆ 6. หัดอธิบายข้อความนั้นๆ 7. บันทึกปฏิบัติและวิธีเฉลยที่สำคัญๆ ซึ่งอาจารย์ผู้สอนตั้งขึ้นให้และเฉลยให้ กิจการต่างๆที่เกี่ยวกับการศึกษาพระอภิธรรมนี้ การคิดนึกพิจารณาด้วยใจ การฟังอธิบายการกล่าววาจาเกี่ยวกับคำอธิบาย การตอบคำถาม การถามข้อสงสัย รวมทั้ง 4 ข้อนี้ เป็นหลักสำคัญของการเล่าเรียน นักศึกษาจะเว้นเสียไม่ได้ ถ้าเว้นจากหลัก 4 ข้อนี้แล้ว การศึกษานั้นๆก็ไม่ได้รับผลไพบูลย์ กล่าวคือ ไม่สามารถจะทำหน้าที่ครูให้สมบูรณ์ตามหลักของพระพุทธศาสนาได้ หลักทั้ง 7 ประการที่กล่าวไว้ณข้างต้นนี้เป็นหลักของนักศึกษาที่จะพึงปฏิบัติ แต่ถึงกระนั้น ก็ตามนักศึกษาจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักเหล่านี้ได้ครบถ้วนทุกข้อนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยครูผู้สอนนั่นแหละ เป็นผู้ชี้แนะขึ้นก่อน นักศึกษาจึงจะปฏิบัติให้ถูกตามหลักทั้ง 7 ข้อได้ โดยเหตุนี้จึงขอเตือนแก่บรรดาครูผู้สอนทั้งหลายว่า ขอจงได้ทำการฝึกหัดอบรมตนเองให้เข้าใจในวิธีที่จะแนะนำนักศึกษาให้ทำการปฏิบัติเข้าใจในหลักทั้ง 7 ข้อนี้ให้จงได้ เพราะวิธีที่จะแนะนำให้เข้าใจในหลักทั้ง 7 ข้อนี้ได้นั้น ตกเป็นหน้าที่ของครูโดยแท้ นักศึกษาไม่อาจที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องตามลำพังตนเองได้ ดังนั้นครูผู้สอนในขณะทำการสอนควรปฏิบัติตามหลักใหญ่ 7 ประการดังต่อไปนี้ กไก่ ให้นักศึกษาอ่านข้อความในหลักสูตรจนถูกต้อง ขอไข่ จงชี้แจงแนะนำในข้อความที่ได้อ่านไปนั้น คอควาย ให้มีการสัมภาษณ์อยู่เสมอ คอระฆัง เปิดโอกาสให้นักศึกษาถามข้อความที่สงสัย งองู จงตั้งปัญหาที่กระดานอย่างมาก 7 ข้ออย่างน้อย 3 ข้อ ให้นักศึกษาตอบด้วยปากเปล่าอาทิตย์ละ 1 ครั้ง จอจาน จงตั้งปัญหาที่กระดานให้นักศึกษาตอบด้วยการเขียนอย่างมาก 7 ข้อ อย่างน้อย 5 ข้อ เดือนละ 1 ครั้ง ฉอฉิ่ง เฉพาะชั้นจุละทั้ง 3 ชั้นนั้นต้องให้นักศึกษามีการวาดด้วยปากเปล่าขณะชี้และชี้ที่กระดาน เท่าที่อาตมาภาพได้บรรยายถึงวิธีการสอนวิธีเรียนมานี้ ก็เพื่อประสงค์จะให้ครูผู้สอนและนักศึกษาได้รับประโยชน์ กล่าวคือ ครูที่เป็นครูก็เป็นครูได้อย่างดีสมบูรณ์ สามารถดำรงพระพุทธศาสนาให้เจริญและตั้งอยู่ได้ นักศึกษาที่กำลังทำการศึกษาอยู่ก็ได้รับความรู้โดยถูกต้อง และอาจสามารถเป็นครูที่มีความรู้ดีไม่บกพร่องสืบต่อไปในกาลข้างหน้า อนึ่งวิชาความรู้ในด้านพระพุทธศาสนาที่เป็นสาระสำคัญนั้น หาใช่มีอยู่นอกออกไปจากพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาก็หาไม่ได้ ฉะนั้นผู้ที่ยังมิได้รับการศึกษาดีพอในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา จากสำนักอาจารย์ที่มีวิทยาฐานะโดยถูกต้องอย่างสมบูรณ์นั้น แม้ว่าจะมีการวินิจฉัยในเรื่องพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับปริยัติปฏิบัติปฏิเวธในพระสูตร พระอภิธรรม พระวินัย หรือวิพากษ์วิจารณ์ ในการรจนาของท่านอรรถกถาจารย์ คือพระพุทธโฆสเถระ และฎีกาจารย์ คือพระอานันทเถระ พระธรรมปาลเถระ เป็นต้นก็ตาม จะถือว่าเป็นการถูกต้องดีแล้วนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นบุคคลประเภทใด ดำรงในฐานะสูงหรือต่ำ มีเกียรติหรือไม่มีเกียรติก็ตาม เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะมีคำคัดค้านโต้แย้งขึ้นว่า เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่าไม่เป็นการถูกต้อง ข้อนี้ขอตอบว่าเพราะยังไม่ได้รับการศึกษาให้ดีพอในพระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกา จากสำนักอาจารย์ที่มีวิทยาฐานะโดยถูกต้องและสมบูรณ์ จนแตกฉานและถี่ถ้วนนั่นเอง ฉะนั้นพุทธศาสนิกชนที่มีความประสงค์จะแสวงหาวิชาความรู้ในด้านพระพุทธศาสนานี้จงมีการศึกษาในพระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกา จากสำนักอาจารย์ที่มีวิทยาฐานะโดยถูกต้องและสมบูรณ์ จึงจะได้รับวิชาความรู้นั้นๆ ตามความประสงค์ของตนได้ ถ้าหากว่ามีแต่การชอบฟังในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยทำนองปาฐกถาบ้าง ธรรมเทศนาบ้าง ธรรมสากัจจาบ้างเช่นนี้แล้ว ความประสงค์ที่จะได้รับวิชาความรู้โดยถ่องแท้นั้นก็จะมีแก่ตนไม่ได้เลย เพียงแต่ทำให้จิตใจปลอดโปร่งผ่องใสเป็นกุศลจิตเกิดขึ้นชั่วครู่หนึ่งๆ พร้อมกับความรู้เล็กน้อยเท่านั้น เหตุนี้ขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจงได้ทำความเข้าใจในข้อความดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ด้วยกันทุกท่านเทอญ พระสัทธรรมโชติกะธรรมจาริยะ ส่วนนี้จะเป็นสารบัญที่รวมเอาทั้งจุฬตรีและจุลโทนะครับ ไว้ฟังต่อกันคราวหน้านะครับ ขอจบแค่นี้ครับ